สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับ สำหรับวันนี้ฮะเป็นวันหยุดของทางทางบ้านเรานะ ในเนื่องในโอกาสวัน คล้ายวันสวรรคตนะครับผมของรัชกาลที่เก้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะข่าวตามตารางของเราขอเล่าเรื่องเมื่อวานก่อนว่าเมื่อวานมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานนะครับได้มีการประกาศนะฮะความตัวเลข เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเลข economic sentiment อะอารมณ์ของทางเศรษฐกิจละกันว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ ตัวเลขนะฮะออกมาแย่กว่าคาดนะครับ คือปกติเนี่ย ถ้าตัวเลขที่มันมากกว่าศูนย์เนี่ย มันก็บ่งบอกนะว่ามันขยายตัว ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์ก็หดตัวนะครับ ทีเนี้ยไอ้ที่ขยายตัวเนี่ยมันขยายตัวช้าลงเรื่อยๆเลย ถ้าเราไปนั่งดูกราฟค่าเงินยูโร ยู เอส ดี นะครับ ก็จะเห็นว่าค่าเงินยูโรเนี่ยก็ไหลมาตลอดนะ ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนที่แล้วนะครับ ต้นเดือนที่แล้วด้วยซ้ำนะ จากประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับผม ลงมาเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วนะครับ หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่อาจจะเป็นตัวเลขที่ราคาที่ price in เข้าไปแล้วก็ได้นะ เรื่องเศรษฐกิจยูโรนะครับผม คือธรรมดาเนี่ยไอ้ฝั่งค่าเงินยูโรเนี่ยมันโดนดอลลาร์แข็งอยู่แล้วเนาะ เหมือนบ้านเราค่าเงินบาทอ่อนนะครับ ทีนี้ทางฝั่งยูโรเองเศรษฐกิจก็แย่เหมือนกัน เลยกดดันให้ยูโรลงไปอีก คือตอนนี้มัน support กันเองละ คือดอลลาร์แข็งด้วยยูโรลงด้วย มันก็ไหลลงไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าอย่าเพิ่งไปสวนเทรนด์มันละกันยูโรนะครับผมนะฮะ ตัวเลขที่สองครับเป็นตัวเลขประกาศอ่าเกี่ยวกับรายละเอียดการทำงานครับผม ตำแหน่งงานเปิดใหม่ คนที่ลาออกจากงานนะครับผม ตัวเลขเกี่ยวกับอัตราการจ้างคนใหม่การลาออกจากงานประมาณนี้ ผลสรุปออกมานะครับ ตำแหน่งเปิดเพิ่มนะครับ น้อยกว่าคาดนะฮะ แต่ผมไปนั่งดูไส้ในเนี่ย ผมเห็นว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจคือตัวเลขคนที่ลาออกด้วยความสมัครใจครับผม เพิ่มขึ้นนะครับ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา อ่ะผมแจ้งนิดนึงนะว่า เจ โอ แอล ที เนี่ยไม่ใช่ตัวเลข opening ณเวลานี้นะครับ ณ เดือนตุลาคม แต่เป็นตัวเลขที่เขาดูว่าตำแหน่งงานที่เปิด ตำแหน่งงานที่มีการลาออก เมื่อวันสุดท้ายทำการของเดือนสิงหาคมเนี่ยมีอัตราเท่าไหร่ มันจะเป็นตัวเลข lagging นะ จะใช้ทำนายอนาคตไม่ค่อยได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณเหมือนกันนะ เขาบอกว่านะครับ ผมยังไม่ได้รู้รายละเอียดแล้วกัน ว่าปกติหลังจบวิกฤตแต่ละครั้งอะครับ จะมีคนลาออกจากงานเก่าไปหางานใหม่ที่ดีกว่า ซึ่งเราเริ่มเห็นแนวโน้มนั้นเกิดขึ้นแล้วในสหรัฐอเมริกานะครับ เริ่มมีการลาออกจากงานนะฮะ มาสู่งานใหม่ คือในทางในทางปฏิบัติเนี่ย มันพูดไงดีล่ะ ในทางเศรษฐศาสตร์อะเวลาเขาบอกว่าคนลาออกเนี่ย เขาจะลาออกเมื่อมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านะครับ ไม่ได้ลาออกด้วยเหตุผลอื่นๆนะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็น่าจะตีความได้แบบนั้นนะครับผม เหตุผลนะ สำหรับวันนี้ครับ ตัวเลขที่สำคัญพ้นไม่พ้นเลยครับ คือ ซี พี ไอ ครับผม ซี พี ไอ หรือเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมกังวลมาตลอดตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ จากประเด็นเรื่องราคาพลังงานขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตัวเลข ซี พี ไอ ในวันนี้ตอนทุ่มครึ่งนะครับ จะมีความสำคัญมากๆนะฮะ เป็นไงอะ ถ้าถ้ามีตัวเลขอัปเดตอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในเช้าวันพรุ่งนี้ละกันนะ ตัวนี้ M on M เนี่ยมันดูค่อนข้างยาก ต้องไปดู วาย โอ วาย มากกว่าว่ามีผลยังไง ถามว่าทำไมถึงน่ากังวล ก็ราคาน้ำมันขึ้นครับ ราคาน้ำมันขึ้นราคาถ่านหินขึ้นราคาพลังงานขึ้นอาจจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตของโรงงานและดันมาเป็นผลิตภัณฑ์ปลายทางของโรงงานต่อตัวเลขนี้เบื้องต้นผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้ขึ้นเร็วมากแต่เริ่มเห็น move ในพวกสินค้าตรงกลางที่อยู่ที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตนะนะอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะให้ระวังระวังไว้นะครับประเด็นนี้นะฮะ ซี พี ไอ นะ ประเด็นอื่นๆครับผมจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ Apple นะครับผมได้ออกมาประกาศนะว่าอาจจะลดกำลังการผลิต iPhone สิบสาม ลงนะครับเนื่องจากวิกฤตขาดแคลนชิปครับผมหรือถ้าใครเคยฟังรายการทาง YouTube เท่าดังช่องหนึ่งนะเขาจะใช้คำว่าวิกฤตชิปหายนะครับผมคือมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนไม่รู้หรอกมันรู้แหละว่าหายไปไหน เอาเป็นว่าสิ่งนี้ครับจะเป็นโมเดลที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งไตรมาสหลังจากนี้นะฮะจากประเด็น inflation ของแพงขึ้นค่าส่งของค่าระวางเรือแพงขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ supply ของต่างๆบนโลกเนี่ยขาดแคลนได้คล้ายๆกับชิปครับผมและอาจจะส่งผลให้เรื่องของการผลิตหรือราคาต่างๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะฮะต้นทุนการผลิตก็สูงขึ้นเช่นกันนะครับอันนี้เป็นประเด็นนะลองดูนะอันนี้สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี Apple เนี่ยก็ต้องบอกว่าหุ้น Apple ก็ลงมานิดหน่อยนะครับผมจากประเด็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตไม่ทันนะฮะ ก็ถ้าผมเข้าใจเรื่องหุ้นตัวนี้มากขึ้นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับเป็นเรื่องของ Jack Ma ครับผม Jack Ma นะครับผมหรือเศรษฐีจีน billionaire อาลีบาบานะครับผมปรากฏตัวในฮ่องกงนะครับผมข่าวแหล่งข่าวรายงานว่า Jack Ma นะฮะได้ไปเจรจาทำธุรกิจนะกันนะครับผมกับสองกับสองสองแหล่งข่าวนะที่ฮ่องกงนะครับผมล่าสุดที่ออกมาปรากฏตัวเนี่ยครับผมได้ออกมาสนับสนุนนโยบาย Common Prosperity ของจีนแล้วหรือนโยบายรุ่งเรืองร่วมกันนะครับนโยบายนี้เป็นยังไงนโยบายนี้นะครับเป็นนโยบายที่ภาคภูมิใจของจีนนะที่เขาต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนครับผมเขาจะพยายาม บีบใช้คำนี้กันถ้าลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้พูดอย่างนี้นะเอาเป็นว่าใจความมันคือการลดความเหลื่อมล้ำครับผมแต่ action ของจีนที่เกิดขึ้นถ้าใครที่ตามข่าว Evergrande นะครับผม Evergrande มีธุรกิจหลายแบบและการที่จีนปล่อย Evergrande ล้ม เพื่อให้ธุรกิจอื่นๆในมือของ Evergrande เนี่ยกระจายมาสู่คนอื่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายของ Common Prosperity นี่แหละคือต้องการที่จะเอา เอาสินทรัพย์ของบริษัทใหญ่ๆของเศรษฐีใหญ่ๆทั่วทั่วจีนนะครับผมกระจายสินทรัพย์พวกนี้ออกให้คนกลุ่มประชากรชั้นกลางชั้นล่างได้ทำนะฮะเพื่อไม่ให้คนมารวยกระจุกอยู่กลุ่มเดียวและเป็นปัญหาเหมือนในสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนนะล่าสุดนะฮะหลังจากที่ Jack Ma เขาวิเคราะห์เรื่องระบบการเงินของจีนไปนะครับตอนนี้ก็มาศิโรราบแล้วนะครับยอมมอบให้กับนโยบายของท่านสีนะฮะ Common Prosperity นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวคุณมิ้วจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเงินเฟ้อความกังวลเรื่องเงินเฟ้อให้ฟังวันนี้หน่อยแล้วกันนะว่าประเด็นเงินเฟ้อที่เรากังวลกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โทษทีครับ พอดีผมลืมไปคุณมิวลาป่วยวันนี้นะ ไม่ได้ลาป่วยหรอกวันนี้วันหยุดไม่ได้ไม่ได้มาอ่านอ่ะผมต่อเลยแล้วกันครับ เรื่องประเด็นเรื่องเงินเฟ้อนะครับ นักลงทุนครับผม ผมได้เล่าให้นักลงทุนฟังไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อมาเร็วกว่าที่คิด ไม่ใช่มาเร็วอยู่นานกว่าที่คิดนั่นนะครับผม ซึ่งล่าสุดนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับผม International Monetary Fund นะ ก็ได้ออกมาให้ข่าวนะครับผมว่าประเด็นเรื่องเงินเฟ้อตอนนี้ธนาคารกลางอย่างเฟดของอเมริกาเนี่ยควรจะเตรียมรับมือนะครับ ที่จะดำเนินนโยบายแบบว่า tightening policy พวกประเบพวกขึ้นดอก หรือพวกเกี่ยวกับลดทำให้สภาพคล่องมันลดลงอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เตรียมตัวทำนโยบายที่ลดสภาพคล่องในตลาดลงได้เลยนะครับผม คือเขาต้องพยายามควบคุมเงินเฟ้อนะ เพราะถ้าเขาไม่คุมเนี่ย ราคาก็จะมีปัญหานะครับผม ตอนนี้สิ่งที่เฟดมีเนี่ยหลักๆ ที่จะใช้สู้กับประเด็นเรื่อง inflation ได้ ผมแน่ไม่แน่ใจผมเคยอ่านไปไหมนะครับว่า เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย ถ้ามันจะอยู่ยาวๆเลยนะ ก็คือรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลย มองว่าเงินเฟ้อเป็นแค่เรื่องชั่วคราว อันนี้อยู่นานแน่ครับ และคนที่จะเป็นคนที่เดือดร้อนจะเป็นคนนำเข้า หรือคนที่เป็นผู้บริโภคอย่างอเมริกาเองนั่นแหละนะฮะถ้าจะจะให้ประเด็นนี้สามารถคลี่คลายได้ อาวุธสำคัญเลยนะครับ ที่เฟดใช้ได้ ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยครับผม การขึ้นดอกเบี้ยฮะจะทำให้พวกแรงเก็งกำไรหรือต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้น และทำให้ไอ้ราคาที่มันเว่อร์ๆอยู่ตอนนี้อาจจะมีการปรับตัวลดลง ทั้งนี้สถานการณ์ตอนนี้ครับจะไม่ค่อยเหมือนกับปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เท่าไหร่ ไอ้ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการจ้างอัตราว่างงานเยอะด้วย แต่ตอนนี้อัตราว่างงานเราลดลงครับผม inflation ตรงนี้อาจจะเป็น inflation ที่ดี แต่แค่ว่าถ้าเยอะไปนะครับ ธนาคารกลางก็จำเป็นที่จะต้องมาดำเนินนโยบายลด money supply ลงนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ ไอ เอ็ม เอฟ ให้มุมมองวิเคราะห์ไว้นะครับ เขากังวลเรื่องเกี่ยวกับ stagflation แหละ เรื่องอัตราว่างงานเยอะและเงินเฟ้อสูงนะครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ ผมคิดว่าไม่ใช่นะคะอัตราว่างงานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นในเวลานี้นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวครับผมเป็นความเสี่ยงแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาให้มุมมองแล้ว ซึ่งผมคิดว่าพี่อเมริกาก็ไม่ได้โง่ฮะเขาก็รู้เหมือนกันและเขาก็เตรียมแล้วที่จะขึ้นดอกเบี้ยแต่สิ่งที่น่ากังวลคือถ้าเงินเฟ้อมันอยู่ต่อยันปีหน้า อันนี้หนักแหละ อันนี้ผมบอกเลยว่าหนักแน่นอนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวให้คุณหนุ่มวิเคราะห์กราฟวันนี้ดีกว่าว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณคุณจ๊อบนะครับ ขออนุญาตแชร์ ก็ทางฝั่งผมเองนะก่อนจะไปวิเคราะห์กราฟนะครับก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือ เอฟ ดี เอ นะครับหรือว่า เอ่อ อย.ของอเมริกาครับเตรียมพิจารณาโมเดอร์นานะครับแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับเป็นวัคซีน booster dose นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ครับรายงานเมื่อวันที่ สิบสอง ก็คือเมื่อวานนั่นเองนะครับเตรียมที่จะเข้าพิจารณานะยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอ่อได้รับการรองรับอย่างเต็มที่นะครับก็ถ้าเกิดว่าผ่านนะถ้าเกิดว่าผ่านก็อาจจะทำให้ อ่าหุ้นของจอห์นสันจอห์นสันนะครับนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะเพราะน่าจะมีการสั่งซื้อ สั่งซื้อตัวโมเดอร์นาเนาะเป็น เป็นวัคซีน booster dose ให้นะครับพอบรรจุไปแล้วก็จะมียอดสั่งซื้อเยอะนะครับ ต่อมาครับเป็นกราฟครับ ปอนด์เทียบดอลลาร์นะครับ เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่า ราคาต้องย่อขึ้นไปก่อนเสร็จแล้วก็ breakout ลงมาใช่ไหมครับ แต่พอในวันแต่พอในวันนั้นจริงๆนะเมื่อวานจริงๆแล้วเนี่ย มันมีการมันมีการเอ่อเหวี่ยงหรือว่ามีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับนะลงมาก่อน สี่สิบ นะ แล้วขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบ pip นะ แล้วลงมาอีก เจ็ดสิบ นะ แล้วก็ขึ้นมาอีก สี่สิบ คือ เมื่อวานนี่คือเป็น ไม่ว่าเราจะไม่ว่าเราจะกดทางไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบออกเนี่ยเราจะโดน stop loss ทันทีนะครับ ทีนี้ครับ วันนี้จากพฤติกรรมเมื่อวานนะครับ ผมเห็นผมเห็นราคาที่มันเป็นราคาที่มันมีนัยยะสำคัญครับ คือราคานี้ฮะ หนึ่งจุดสามห้าเจ็ดสี่ นะครับ ราคาเนี่ยมันเป็นราคาที่เมื่อวาน เมื่อวานกราฟลงมาแตะแล้วก็แตะแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นทันทีแล้วก็รุนแรงเลย ประมาณสามครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกช่วงบ่ายนะครับ ครั้งที่สองคือช่วงค่ำนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามก็คือเมื่อเช้านี้นะฮะหลังจากที่ราคาลงมาแตะแล้วเนี่ย ราคามันจะสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ เช้านี้เช้าเดียวคือขึ้นมาประมาณ สี่สิบ pip แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าวันนี้นะเราเราเห็นว่าราคามันลงมาตรงนี้อีกนะครับ แล้วมันมีท่าทีว่าจะกลับตัวนะ เราเห็นแท่งสีเขียวย้อนขึ้นมาสักแท่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เราสามารถกด buy follow ขึ้นมาได้เลยนะครับ เราจะสามารถทำทำกำไรได้ค่อนข้างเร็วนะครับ จากจากการที่ราคาเนี่ย หนึ่งจุดสามห้าเจ็ดสี่ เป็น เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับ อ่ะต่อมาเป็นทองคำครับ ทองคำจะสังเกตว่ายังอยู่ในกรอบอยู่นะ เมื่อวานมีการ ปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด หกเก้านะ หนึ่งเจ็ดหกเก้าแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นจังหวะเทรดเมื่อวานก็จะก็จะต้องกด short แถวๆนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ราคาลงมากึ่งกลางอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะต้องรออีกนะ รอว่าราคาจะไปทางไหนนะ ถ้าเกิดว่าราคาจะจะพยายามจะขึ้นต่อนะครับ ให้มันขึ้นให้สุดก่อนนะ แล้วเราค่อยกดหาจังหวะ short จังหวะที่มัน rebound ลงมานะครับ ก็จะทำกำไรได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ว่าเราวิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็น expanding triangle ใช่ไหมครับนะก็เป็นเป็นจังหวะที่ดี ถ้าเกิดว่าราคามันจะ ราคามันจะขึ้นมาแตะแนวรับหรือว่าแนวต้าน นะครับ ที่มันที่มัน แนวรับแนวต้านของสามเหลี่ยมปากอ้าตรงนี้นะครับนะรอให้มันขึ้นมาก่อนนะแล้วเราค่อยกด short นะรอให้มันลงมาก่อนแล้วเราค่อยกด buy นะครับฮะ ได้เรียกเรียกว่าเป็นการเทรดในจังหวะสองแล้วกันนะครับ เพราะว่าจังหวะแรก จังหวะแรกที่มันจะระเบิดขึ้นหรือว่าระเบิดลงสักสักที่หนึ่งเนี่ย เราอาจจะบางทีเราอาจจะไม่ทันครับ แล้วก็บางทีเราอาจจะ โดนเป็น false break ได้นะเพราะเพราะราคามันยัง sideway อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มันฉีกออกไปก่อนแล้วเราค่อยเราแล้วเราค่อยเก็บออเดอร์ตามลงมาตอนที่มันตอนที่มัน rebound ก็จะได้เปรียบที่สุดนะครับ ก็วันนี้มีข่าว ซี พี ไอ นะก็ระวังระวังระมัดระวังตัวด้วยนะครับ Dollar Index นะปิดท้ายด้วย Dollar Index แล้วกันนะครับ Dollar Index เมื่อวานนะครับขึ้นไปทำ new high นะแล้ววันนี้ก็ มีการปรับตัวลดลงนะนะครับ คิดว่าราคาน่าจะค่อยๆซึมขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับการที่มันปรับตัวลดลงมา ในตอนนี้นะครับในตอนนี้เนี่ย <coughs> อาจจะต้องให้ให้มันลงมาทำเอ่อ higher low นะครับให้มันลงมาทำ higher low ก่อนแล้วก็จะค่อยๆไต่กลับขึ้นไป new high ครั้งหนึ่งนะครับลักษณะน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ต้องดูว่าข่าวข่าว ซี พี ไอ ที่จะประกาศวันนี้เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยมันจะส่งผลจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับคาดการณ์ออกมาเป็นถ้าเกิดเป็น ซี พี ไอ โดยรวมนะครับคาดการณ์ออกมาเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดเป็น Core ซี พี ไอ นะที่ไม่รวมในเรื่องของ ในเรื่องของพลังงานแล้วก็อาหารนะครับจะบอกว่าเอ่อจะมองว่ามีค่าเพิ่มขึ้นนะถ้าเกิดออกมาเพิ่มขึ้นจริงนะก็ส่งผลดีกับ คู่สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับก็อาจทำให้ Dollar Index เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับการสรุปข่าวครับแล้วก็วิเคราะห์กราฟจะมีไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ